สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bell Ksr นะครับผมวันนี้จะไปลอง Exciter กันหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ขับเลยนะฮะช่วงนี้ ตอนนี้ผมอยู่กันที่บ้านผมนะครับจังหวัดสงขลานี่แหละนะครับเดี๋ยวลงจากบ้านก่อน อ่ะ ไปครับ ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์รถ Exciter คันนี้นะครับ ที่จะทำ ใหม่ในรถตัวนี้คือ หนึ่งชิ้นอ่าหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นครับ แต่ยังไม่มีใครรู้นะเพราะผมไม่บอกใครเลยผมผมหมก หมกมานานแล้วแหละหมกมาน่าจะ ก็ตั้งแต่รถรถเสร็จแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ประมาณ ตุลาสองห้าหกหก นะครับตอนนี้ก็ นี่มัน นี่มันปลายตุลาสองห้าหกแปดแล้วนี่สิ้นเดือนจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ผมผมซื้อซื้อไว้นานมากแล้วนะครับสองปีแล้วนะครับ สิ่งที่จะใส่ในรถคันนี้นะครับ ต่อไป ผมบอกไว้นานมากนะผมไม่บอกก่อนแล้วกันนะวันนี้เลยมาทำคลิปขับรถเล่นหน่อยแล้วกันจะดูความเร็วหน้าไมล์หน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วมากไม่ได้เร็วสุดนะ นะครับก็คือ ของสิ่งนี้มันประกอบด้วยทั้งหมดหนึ่ง สองชิ้นครับสองชิ้นมันเป็นมันเป็นชิ้นใหญ่เลยแหละ นะครับไม่ใช่ชุดสีนะครับ เพื่อนดูหน้าไมล์เอาแล้วกันนะ ตอนนี้เด็กๆเขาน่าจะเปิดเปิดเทอมกันแล้วนะครับเอ่อรวมพวกโรงเรียนประถมมัธยมอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะถ้าเก้าโมงแล้วมันยังดูแบบ มันมืดๆไงไม่รู้นะ ดูหน้าไมล์เอาหน่อยเพื่อนๆ สามเกียร์นี่ยังสามเกียร์เลยนะ สี่เกียร์ ร้อยห้าสิบ เมื่อกี้สี่เกียร์ร้อยห้าสิบยังไม่สุดนะ รถมันมามาไวมาก คือสิ่งนี้ที่ที่ผมบอกว่าผมมามาใส่ในรถนะ มันจะช่วยอะไรบ้างใช่ไหมถ้าผมบอกนี่คือเพื่อนๆรู้เลยนะครับเพราะมันมันง่ายมากนะครับ มันมันมันง่ายมากคือบอกปุ๊บ ผมไม่ได้บอกความหมายโดยตรงนะคือแค่บอกว่า สมมติเราเรา เราต้องใช้อะไรกินข้าวนะครับก็คือหลักตามความเป็นจริงเราก็ต้องตอบเลยว่าช้อนใช่ไหมอ่าช้อนแต่ว่าส้อมกินได้ไหมส้อมก็กินได้มือก็กินได้นะครับคือสิ่งนี้ถ้าผมบอกปุ๊บเพื่อนๆเราจะทายถูกทันทีเลยนะครับ เอาไว้ไม่บอกดีกว่า <laughs> นะครับไม่บอกดีกว่าบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน ทางนี้นะครับก็คือสามารถไป ด่านนอก ชายแดน ชายแดนอะไรชายแดนประเทศไทยได้นะครับเพื่อที่จะไปต่อ ประเทศมาเลเซียนะครับจากบ้านผมไป ด่านด่านพรมแดนสะเดาเนี่ยแค่สิบกิโลนะครับใกล้มากนะครับเขาก็เลยถามผมว่าทำไมพี่เบลไม่ยอมไป ไปเข้ามาเลบ้างนะครับไม่ว่าจะรถคันไหนก็ช่างมันเถอะนะครับซึ่งในตอนนี้ นะครับ ผมอ่ะ อยากจะไป ลาวเวียดนาม จีนมากกว่านะครับถ้าถามว่าทำไมใกล้บ้านไม่ไปก่อนอะไรมันก็ถูกไงเพื่อนๆคือใกล้บ้านเราจะไปเมื่อไหร่ก็ได้อะ มันมันมันใกล้มากนะครับเนี่ยสิบกิโลเนี่ยเนี่ยผมขับมาก็นี่สี่ห้ากิโลแล้วนี่อีกห้ากิโลก็คือก็คือถึงด่านนอกแล้วนะครับมัน มันมันใกล้มากนะครับ แต่ผมจะเข้าไม่ไปถึงผมจะเข้าไม่ไปถึงด่านนอกนะเพราะว่า มัน มันด่านมันตรวจมันมันเยอะนะครับแล้วก็พวกศุลกากรแล้วก็นักท่องเที่ยวอะไรเนี่ยของ ชายแดนประเทศไทยด่านพรมแดนตัวเราเนี่ยเยอะครับเยอะมาก เนี่ยก็เส้นทางนะครับจากบ้านผมไปเข้ามาเลเนี่ย ก็เนี่ยแบบถนนแบบนี้เลยครับตรงยาวๆนะฮะ เราจะเรียกกันด่านนอกด่านนอกแหละ แต่ว่าไอ เมืองตรงนั้นน่ะที่เราชอบเรียกกันว่า ภาษาไทยจะจะเรียกจังหลนจังหลนนะครับจังหลนแต่ว่าจริงๆมันคือ ภาษามาเลคือคำว่าชังลุนนะครับ ชังลุนนี่คือติด ชายชายแดนประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ใช่ชายแดนประเทศไทยเป็นเมืองมาเลที่ติด ประเทศไทยนะครับเออพูดผิด เออตรงเส้นนี้ผมก็ไม่มามานี่ทำถนนเมื่อไหร่แล้ววะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าเนี่ย เอางี้เอางี้ดีกว่าถ้าผมมีโอกาสได้ไปมาเลเซียนะครับผมจะทำคลิป ตั้งแต่ขับยันทำเอกสารนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวผมจะจัดให้นะฮะแต่ตอนนี้คือยังไม่ไปก่อนไม่ใช่ปีนี้นะปีหน้าปีหน้านะครับ อีกนานนี่ก็คือหลายเดือนหน่อยนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นรถประเทศมาเลนะเห็นไหมป้ายทะเบียนดำ เมื่อกี้ที่ผมช่วยรถ รถกู้ภัยรถพยาบาลเนี่ยนะครับรถป้ายมาเลเยอะมากนะครับ ก็ช่วงนี้เอ่อคนมาเลเขาไป มาประเทศไทยเยอะนะครับเที่ยวเยอะมาก ไปดูไหมรถรถเหมือนวาร์ปวาร์ปได้แป๊บเดียวร้อยสี่แล้ว สามเกียร์เองนะ โอ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปได้ แล้วทำถนนเมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยผมไม่ใช่รู้เลยนะด่านนอกนี่ผมไม่มานานมากเลยนะหลายปีแล้วเลย มันเป็นรถที่ รอบรอบน้อยนะครับเพื่อนๆดูรอบเครื่องนะ เนี่ยแปดพันเก้าพันนะครับเก้านี่คือถ้าปลดรอบนะสามารถไปได้สูงสุดมากกว่านั้นนะไปได้จนถึงประมาณ ถ้าดูจากตัวเลขนะก็ประมาณ เก้าพัน ประมาณเก้า เก้าพัน กว่าๆนะแต่รอบเครื่องรถรุ่นเนี้ยเดิมๆอ่ะ มัน แปดพัน เองนะครับ แต่ก็ไม่แบกนะครับในคลาสไม่เกินเจ็ดร้อยซีซีนะครับ เค ที เอ็ม ตัวนี้นะครับ สู้ใครไม่ได้เลยก็ คำว่าทำไมทั้งๆที่ราคารถมันมันมันแพงกว่าเพื่อนใช่ไหมเพื่อนๆรู้ไหมว่า เค ที เอ็ม Duke หกร้อยเก้าสิบ อาร์ ตัว สองพันสิบเจ็ด สองหัวเทียนเนี่ยราคา เจ็ดแสน นะครับ หนึ่งเลยแพงนำเข้าครับแพงนำเข้ามากนำมาจากประเทศออสเตรียอยู่ยุโรปนะครับส่งทางเรือมาใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับก็คือจากออสเตรียมาประเทศไทยก็แหวกข้ามแม่น้ำกี่มหาสมุทรนะครับ หลายประเทศ หลายประเทศมากนะครับตั้งแต่นู่นยุโรปมา อะไรวะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกันยุโรปผ่าน อ๋อแอฟริกาไม่ผ่านแล้วก็มาผ่านลงมาเอเชียอะไรพวกเนี้ยนะครับ เวลาผมเดินทางไกลเนี่ยผมก็จะขี่ประมาณเนี่ยประมาณเกียร์ห้าอ่าเกียร์หกถ้าถ้าขี่เกียร์หกก็เนี่ยขี่เกียร์หกนะครับรอบเครื่องเท่าเนี้ย รอบเครื่องสี่พัน สี่พันห้านะเพื่อนๆก็ดูความเร็วรถนะ นี่คือนี่คือขี่ไปแบบไปแบบช้าๆนะคันนี้กินน้ำมันเครื่องไอ้กินกินน้ำมันอัตราเกียร์มีน้ำมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดโลลิตรนะครับเติมเก้าสิบห้ารถเดิมๆกล่องเดิมท่อเดิมนะครับ เนี่ยมันเลยเป็นฉายาว่าเป็นรถ torque นะครับแต่เมื่อก่อนมันเคยเป็นรถรถ torque ที่แรงที่สุดในโลกนะครับผู้ผิดเป็นรถสูบเดียวที่แรงที่สุดในโลกแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับตอนนี้เป็น Ducati Hypermotard หกเก้าแปดนะครับตัวนั้นลูกสูบหนึ่งร้อยสิบหกมิลนะครับ นั่นแหละตัวแรงเลยหนึ่งร้อยสิบหกมิลนะครับ แถมชัก เออยังชักชักยาวไม่เท่าไม่เท่า เค ที เอ็ม Duke เนี่ย นะครับ เค ที เอ็ม Duke เนี่ยลูกสูบหนึ่งร้อยสองนะครับชักยาวด้วยชักตั้งแปดสิบกว่ามิลนะครับ ไอ้ Ducati หกเก้าแปดเนี่ยน่าจะชักประมาณนัก หกสิบ หกสิบปลายๆนะครับผมผมเดาๆนะน่าจะหกสิบปลายๆมา มาเลนี่เป็นประเทศที่เข้าง่ายที่สุดแล้วนะครับก็คือทำเอกสารอะไรเรียบร้อยหมดนะครับผมแต่ว่าขนส่งมาเลเขาจะโหดหน่อยนะครับคือเราถ้าทำอะไรแบบ ทำรถผิดกฎหมายเข้าไปในประเทศมาเลเนี่ย เจ พี เจ นี่เขาจับจับแน่นะครับเพราะว่าขนส่งเขาโหดนะบ้านเราก็อาจจะไม่ได้เท่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเวลาพวกมาเลมาเที่ยวไทยแล้วก็ทำตัวแบบไม่ผิดอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยจับนะครับนอกจากว่าเราไปก่อกวนชาวบ้านนะครับถ้าเป็นชาวต่างประเทศมาก่อกวนชาวบ้านในประเทศไทยเนี่ยอันนี้โดนนะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยไปเข้ามาเลเนี่ย ไม่ค่อยโดนนะครับรถท่อดังก็ไม่เห็นค่อยโดนนะครับถ้าทะเบียนถูกต้องนะครับเขาไม่ค่อยจับอ่ะคือเขาเขาน่าจะชอบนะที่แบบว่ามาเที่ยวท่องเที่ยวในบ้านเราอ่ะผมก็คิดของผมเองนะ เห็นไหมนน Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ วี สอง นะครับ เขาเรียกกันว่า Y Y สิบ เออ Y สิบห้า นะ Y สิบห้า เซเว่น Y สิบหก แซด อาร์ เนี่ยจะเป็น Exciter ตัว วี วี เอ ฮะ โอ้โห รถบรรทุกมานี่ก็เสียวสันหลังเลย ดูดูความขึ้นขึ้นเร็วของมันครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นเมืองเป็นเมืองแล้วนะครับ ยังไม่ขับบ้าๆนะเอาดีๆดีๆ นี่ครับความความ torque ของมัน นะเวลาเดินทางไกลก็ใช้รอบต่ำๆ นะครับขี่แบบประหยัดประหยัดไม่เปลืองน้ำมันเครื่องไม่กินน้ำมันเครื่องมากนะครับ ลืมลืมเลี้ยวลืมเลี้ยวลืมเลี้ยวแล้วผม มาโอเคนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอหมกไว้ก่อนนะครับไอสิ่งที่ผมจะใส่ในรถตัวนี้ก็คือตอนนี้ จริงๆมันมันซื้อมาเดิมๆมันมันใส่ไม่ได้นะครับ เออไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วดีกว่านะครับตอนนี้ก็คือได้ทำการ กำลังวิจัยใหม่นะครับจริงๆวิจัยเสร็จแล้วแหละนะครับปีที่แล้วแต่ว่า พอเอาไป มาจับ มาเจอของจริงนะพอจะใส่ก็ใส่ไม่ได้นะครับก็ดีแล้วครับว่าที่ยังไม่ได้รื้อก่อนนะครับ มันใส่ไม่ได้ก็เลย ทำใหม่นะครับวิจัยใหม่ที่ผมต้องเลี่ยงคำยังไงวะนี่ <laughs> นะครับประมาณประมาณประมาณนั้นแหละนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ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 
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.